นี่วันนี้มีอะไร
วันเสาร์
อ๋ออันนี้จานใคร
จานพี่วิ
ขนมจีนอะไร
มีขนมจีน
จีน
แกงเขียวหวานไก
แกงเขียวหวานไก่
ข้าวก็มีข้าว่ ข้าวก็มีมีข้าวด้วย
ข้าวก็มี
ค่ะ
เออเดี๋ยวน้องแก้ว
อ่าแกไม่มา
น่าคุยกับใคร
ถ่ายลงลงเฟซ
อ๋อ
ลง YouTube
ไม่ไม่เดี๋ยวไปเอา
วันนี้มาบ้านสวนครับ มา มาบ้านสวนพี่ขาว นี่คนนี้
ไปไป
บ้านบ้านสวนพี่ขาวราชบุรี
กินข้าวพี่โอพี่แหวว
วันนี้มีขนมจีน แกงเขียวหวานไก่
น้ำพริกด้วย
น้ำพริกด้วย
น้ำพริกตรงโต๊ะ เดี๋ยวปอกไข่พี่นางนั่งเลย
มามาดู อ้าวมานั่งตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ไม่แกง
น้ำพริกน้ำปลาพริกใช่ไหมอ๋อน้ำปลาพริก
อ่าน้ำปลาพริก
บ้านบ้าน
พริกน้ำปลา
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้บ้านบ้านบ้านสวนบ้านสวน
บ้านสวนบ้านสวนบรรยากาศ
สวนง่ายๆกิน
บ้านสวน
บ้าน
กินแบบ
บรรยากาศบ้านสวน
สบายๆอย่างนี้ดีกว่า
สบาย
ใช่นี่ก็หรู
ไม่ต้อง
ก็เลยบอกว่า
แล้ว
ไม่ต้องไป
ไม่ไม่อยากไปนั่งทานที่อื่นอยาก
อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องมาทำอย่างนี้ดีกว่า
อยากอย่างนี้
ไปนั่งมันนั่งไม่ได้นานไง
นั่งไม่ได้นานคุยอะไรก็
ไอ้เนี่ยมันเออคุยก็คุยมันอะไรมันไม่
แต่เกรงใจตรงมารบกวน
อันนี้ใส่ไวน์
ปลาเค็ม
ให้ทำกับข้าวกับปลาอะไรเงี้ยเกรงใจ
โอ้ ผักกาดหวานผัด
อืม
ไทย
คุณแหววกินข้าว
อะไรน้ำพริกอะไรไม่รู้น้ำพริก
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูบอกเขาอยากทาน
อ่า
ออเดอร์มา <laughs> ออเดอร์มารบกวน
อ่า
ออเดอร์มารบกวน
อ๋อนะ
บอกอยากทาน
เป็นไง
เพราะอยู่ที่บ้านไม่มีใครตำให้กิน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกินเนี่ย
เดี๋ยวนี้แม่ครัวก็ไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว
เป็นไงล่ะมามามาบ้านสวนครั้งทีนี้คิดถึงบ้านสวนเลยสิ
ใช่
อันนี้ติดใจแล้วพี่โอ
อ่าเป็นไงครับรสชาติ
เดี๋ยวก่อนฮะ
รสชาติแม่เป็นไงรีวิวหน่อย
รสชาติ รสชาติ
อร่อย
ใช้ได้
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
อืมกับข้าวแบบนี้หาทานไม่ค่อยได้
มา นี่ป้ามาลีเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านสาวสาวสวยเจ้าของบ้าน
จะไทยโอ้โห โอ้โหสวยจะตายอยู่แล้ว สวยเกือบตายแล้ว
สวย สวยสวยแบบสุรพล
สวยใกล้ตาย
เราไปใส่น้ำแข็งไปเยอะเลย
คุณแอด
หาค่ะค่ะค่ะ
ยำไข่ปลากินแล้วลืม
อ้าว
อ่า
ตายเลย
นั่งนั่งเลย
เหรอ นั่งเลย
เออ
อะไรนะ
นั่งเลย
นั่งเลย
อะไรนะ
ตะขาวนอนกินลืม
ยุ้ยนา
คนพันอย่างไง
นานาวาตรีหญิง
อ๋อนาวาตรีใช่ไหม
อืม
เอากลับไปคีโมไว้ลานเป็นในพันแล้ว
โน หนุ่มไอ้หนุ่มวันอังคารนี้ก็ไปรายงานตัว
<laughs> ได้จังหวัดไหน
อืมอยู่ที่ส่วนกลางก่อน
อ๋อ
ไอ้หนุ่มวันอังคารนี้ไปรายงานตัว
คุยอีกแล้วคุยอีกแล้วนึกว่าตื่นเต้นดีใจ
เออเก่งเก่ง
เปลี่ยน
ปอนี่ปอ
เก่งเก่งอื
เปลี่ยน
นี่ปอตื่นเต้นเอา
ม
มา
จะลืมไปแล้ว
ไปไปที่กกตไงเขาบอกเขาไปทำเรื่องลาออกวันเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
อืม อืมเก่งเก่งเก่ง
แล้ววันอังคารนี้ก็ไปรายงานตัวย้ายที่ทำงานใหม่ไปอยู่อัยการแล้ว
อืม
กรุงเทพป่ะเหรอ
น่ะเป็นสบายแล้วเนาะ
ใช่ อยู่ที่ศูนย์ราชการเดียวกันนั่นแหละย้ายจากกกตมาหน่อยคนละตึก
อืม ได้น่าสบายแล้ว
หมดห่วงแล้วตายตาหลับ
อืม
จ้า
แล้ว
แต่แต่แล้ว
เขาเรียนจบก็สบายแล้ว
จ้า
อืมเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่ก็ไปเรียนโท
ตอนเรียนจบอะ นี่เขายังเรียนอยู่เลยนะ
ใช่
เมื่อวานเมื่อ
เหรอ
อืม
วาน มีใบ
เสาร์อาทิตย์ไปเรียนโท
เกตส่งมาที่บ้านสมัยนี้เปิ้นส่งให้ผู้ปกครองเลย
เออ
แม่แม่หนูขอเปิดก่อนได้ไหม
อยากจะดูอะ
แม่เขาส่งมาให้ผู้ปกครอง
อุ้ย ได้สามสามจุดหนึ่งเจ็ด
สามจุดห้า อืมอีก
บ่ถึงจุดห้า
อ๋อ
ฮะ
อีกหน่อยอีกหน่อย
ไม่ได้ใส่
ถ้า
กะทิสด
เก่งละ
ถ้าสามจุดห้านี่ทั่วทั่วประเทศไปได้หมด
บ่ต้องก็ได้นะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัด
อ้าวสามจุดเจ็ดมันก็เลยสิมันก็ดีอยู่
สาม
สามจุดหนึ่งเจ็ด
เออสามจุดหนึ่งเจ็ด
อ๋อสามจุดหนึ่งเจ็ด
ยังไม่ถึงสามจุดสอง
ปีหนึ่งไงหนานงง
อืม
ไปอยู่นครนายก
ปีหนึ่ง
อือหือ
ปรับตัวบ่ได้ยังงงง
อืม นายก
เก่งเว้ย
เทอมเทอมแรกอะเทอมแรก
ช่วยตัวเองนะ
อืมเอา
อืมเอาพี่นางเอาไหมอย่างดิ
เอาเลย
โอเค โอ้ใจมันนับ
เดี๋ยวเอา อ่าเอาเลยพี่นางพี่เลี้ยวตัก
ขนมจีนไปให้หลานด้วย
จ้ะ
เอ้า
นี่ไงเอาตักใส่กล่องอยู่นี่
ญาติญาติอ้อเยอะ
อืมยาอ้อยเยอะ
คือมาละมาราชบุรีนี่ญาติอ้อเยอะ
สงสารไอ้จิม
เลย
ยากมา
ใกล้ชิดขนาดไหนฝากกล่องมาเลย
ฉันฉันเอาฉันเอา
อ๋อเออนี่นี่
เอาไอ้
มันรู้เป็นของ
เอาขนมจีนเอาขนมจีนหัวหนึ่งก็ไข่ลูกหนึ่ง
งานเอาไหมยัง
โอเค
แล้วก็แกงเดี๋ยวมาตักเอง
ที่แล้ว
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเสีย
หมดช่างมัน
นี่
ของมันบูด
เออ
ขนมจีน
ก่อนไงย่า
ใช่ ใส่ตู้เย็น วันนั้นใส่กะทิ
ขนมจีน ขนมจีนกินแล้วอายุยืนยาว
อืมลูกยืนยาว
ใช่
จีน
วันนี้ไม่ได้ใส่กะทิสดมีอยู่ข้างนอก
จีนถือ
อืม
วันนั้นใส่แล้วตั้งไว้มันร้อน
ครับ
อ๋อ แซ่บบ่แซ่บแน่แซ่บแน่แน่แน่
เผ็ดไหมคะ แอดเผ็ดไหม
แซ่บแน่นอน
อร่อยเพราะว่า
อืม
แกงเขียวหวานที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนของครูมาลี
อ้าวอ้าวโป๊ะโป๊ะมากินแกงเขียวหวานเร็ว
อันนี้ อันนี้แก้ม อันนี้แก้มการันตี
ทำไมรู้ไหมคะ
แก้มการันตีแก้มมันการันตี
พริกแขก
อ้าวลุง
ไม่ใช่พริกแม่ประนอม
อืม
น้ำพริกแขก
น้ำพริกใต้เหรอ
น้ำพริกแขกนี่หมายถึง
เออน้ำพริกห้านแขกอ่ะ
รสชาติเป็นยังไง
หมายถึงพวก
พริกใต้
แขกแขก
แขกทำเหรอฮะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
น้ำพริกใต้
เออ
อ๋อน้ำพริกใต้
ยังไม่ได้ชิมเลย
น้ำพริกแม่ประนอมนี่มันเดี๋ยวนี้ยายลีเลยอ่อนไปแล้ว
อืม